หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สามสิบห้า จับ สิบสาม แรงงานชาวเมียนมาซ่อนตัวในพื้นที่ป่าอำเภอแม่ระมาดรอรถมารับแต่จ่ายเงินให้นายหน้าไปแล้วกว่าคนละ สองหมื่น บาทค่ะ
พันเอกจักรพงษ์เทพพันธ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สามสิบห้า สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองร้อยฐานพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า จัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการเข้าตรวจสอบพื้นที่แนวชายแดนหลังได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีกลุ่มขบวนการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนอนหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ป่าบ้านตือลือหมู่ที่สิบตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังเดินเท้า เร่งเข้าตรวจสอบปรากฏพบแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน สิบสาม คน แบ่งเป็นชาย สิบ คนและหญิง สาม คน นอนหลบซ่อนอยู่จากการสอบถามแรงงานดังกล่าวทราบว่าได้เดินทางมาจากจังหวัดผาอ่างจังหวัดกระโทงประเทศสหภาพเมียนมาโดยลักลอบข้ามแม่น้ำเมยด้วยเรือหางยาวและบางคนเดินข้ามโดยอาศัยช่วงเวลากลางคืนและมีชายไทยไม่ทราบชื่อจำนวนสองคนมารับและไปส่งที่ชายป่าจุดบริเวณดังกล่าวเพื่อรอขึ้นรถยนต์เดินทางเข้าไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร โดยจ่ายค่านำพาให้กับกลุ่มขบวนการไปแล้วสูงถึงคนละ สองหมื่น บาททั้งนี้เจ้าหน้าที่กองร้อยฐานพรานที่ สามห้าศูนย์ห้า ได้ดำเนินการควบคุมคัดกรองตามมาตรการการป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า แจกหน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกายฉีดพ่นแอลกอฮอล์พร้อมมอบอาหารและน้ำดื่มให้กับแรงงานดังกล่าวตามหลักสิทธิมนุษยชนและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ร่วมกันจับกุมคือสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด ตชดสามสี่ห้า กกสี่ บก ปทส ประจำอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเจ้าหน้าที่กรมการปกครองอำเภอแม่ระมาดและร้อยสกัดกั้นที่สอง มวสกัดกั้นที่หนึ่ง สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดร่วมทำการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า และส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป